สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ไป วันนี้มื้อกลางวันอีกแล้วเจ้า น้ำพริกกะปิ เขือชุบแป้งทอด มีหน่อไม้ พริกสีเหลืองแดง พริกหวานเจ้า มะเขือ แล้วก็บะแตงเจ้า ต้มจืดเต้าหู้ ซดน้ำ วันนี้มีน้ำมะพร้าวนะเจ้า ไป มื้อกลางวัน กิ๋นตวยกั๋นเจ้าทุกๆ คน สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า มา วันนี้พริกกะปิ มะเขือชุบแป้งทอด หน่อไม้ หน่อไม้ฮวก ตี้เปิ้นนึ่งแล้วนะ เปิ้นนั่นเผาแล้ว เอามาลวก มานึ่ง มาต้ม อันนี้เป๋นไอ้พริกหวาน ผัก ไอ้หอมแขก บะแตง วันนี้มีลูกเนียง หมู่จะกิ๋นได้ก่อ เห็นเปิ้นขายถูกก็ซื้อมา แต่ว่าสะตอบ่มี เพราะว่าสะตอบ่อยากกิ๋นนัก ช่วงนี้ไอ้หยังก่อเปิ้นฮ้อง กรดยูริกเยอะ แล้วก็บ่ค่อยงามตวย นี่มีน้ำมะพร้าวจ้ะ ซื้อน้ำมะพร้าว ซื้อมะพร้าวมาแล้วเจ้าแก่นนึ่ง น้ำหวานหวาน มะพร้าวลูกละ 25 บาท มา กิ๋นข้าวตวยกั๋น นี่น้ำพริกกะปิ ตำเองนะเจ้านี่ เอาบะแขว่งลอย แต่กิ๋นบ่ได้หรอก บะแขว่งดิบ ไป กิ๋นนี่ก่อน เอาใส่อันจาน ใส่นี่บ่ได้ กั๋นว่าจะไปหาโลเคชั่นดีๆ ตังนอกบ้าน ไปดูแล้ว ฮ้อน <laughs> มีโลเคชั่นดี แต่ว่าฮ้อน บ่ไหว อากาศฮ้อน มากิ๋นตวยกั๋น เห็นมะเขือยาวงามๆ ใผเกยกิ๋นมั่งลูกเนียง เป๋นลูกเนียงแก่ แข็ง กะปิมันจะสีซีดหน่อยครับ ซื้อกะปิเป๋นกระป๋องอะ เป๋นกะปิอย่างดีเนาะ มะเขือทอดนี่ เอาแป้งข้าวเจ้าใส่หน้อย ผสมกับแป้งทอดกรอบ อันนี้เฮาซื้อมาเป๋นผสมแล้วนะ แต่เฮาเอาแป้งข้าวเจ้ามาผสมหน้อย มันจะกรอบ แล้วมันจะบ่นั่นน่ะ ห่อมาตั้งเมินยังกรอบเลย ถ้าเฮาอันใส่แป้งกรอบอย่างเดียวนี่ แป๊บเดียวอะ มันนิ่มละ อันนี้มันก็บ่อบน้ำมันนะ เอาอัน อย่างเงี้ย เอาน้ำส้มสายชูใส่ไปในมันอีกสักจ๊อนชานึ่ง น้ำมันบ่ค่อยหายเต้าใด มะเขือนี่เป๋นคนตี้ชอบ ชอบกิ๋น ผัดก็ชอบ ตำก็ชอบ มะเขือมันอ่อนนี่หวาน ซื้อมาโลละ 20 บาท โลได้ตั้งหลายลูก หน่อไม้ฮกนี่เดี๋ยวนี้ <coughs> ในป่าหายากนะ ป่าทั่วไปนะ ส่วนใหญ่เปิ้นจะเอามาปลูกไว้ตี้สวนเองเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ อย่างบางพื้นตี้เปิ้นก็บ่ได้หื้อเข้าไปตัดนะ ไม้อะ เปิ้นผิดกฎหมายเนาะนะ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ นี่บางทีเปิ้นเอาในสวนเปิ้นมา ตี้สวนตี้อัน ตี้บ้านแม่ปู้นน่ะ ปลูกไว้ต้นนึ่ง ใหญ่ๆ บ่เกยได้กิ๋น <laughs> คนมันอยู่ไก๋ตางเนาะ คนผ่านไปผ่านมาเปิ้นเอาไปกิ๋นหมด เฮาก็บ่ลำได้ไปสวนสักเตื้อเนาะ หน่อไม้ฮวกมันกิ๋นลำ ปลูกไว้ตรงข้างประตู๋ตางเข้าอะนะ หน่อไม้ฮวก ตอนแรกปลูกไว้สองต้นเหมือนกั๋นนะ ต้นฮวกนะ ต้นหน่อลวกนะ ต้นใหญ่สูงสูง อีกต้นนึ่งมันล้มไปไง ก็เหลืออยู่ต้นนึ่ง ก็เลยเอาต้นหน่อไม้อย่างฮวก ตี้มันเป๋นแบบตันๆ น่ะ เปิ้นเอามาทำด้ามเสียมด้ามมีดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็เอามาปลูก เต็มเนี่ย มันจะมีใผกิ๋นหน่อนะ ขึ้นขยาย ขยายออกติ๊กๆ อะ มีแต่เปิ้นมาเอาไปทำมันนั่นน่ะ ทำใบ ทำมีด ทำเสียม แต่ก็ต้นมันก็จะใหญ่นะ ขอโทษด้วยนะ มันล้มออก เออ อ่ะ ปลูกหน่อไม้ไผ่ตงไว้ ก็บ่เกย บ่ค่อยได้กิ๋น บ่เกยได้กิ๋นนึ่ง มีอยู่ปี๋นึ่งก็ตี้ไปขุดมา แต่มันบ่ได้ขุดเลย <laughs> แต่ของว่ามันเป๋นหยังเนาะ เปิ้นเอาไปกิ๋นก็จ้างมันเต๊อะ แต่ว่าอย่าไปตัดต้นสักเนาะก็แล้วกั๋น <laughs> ต้นสักกับต้นใหญ่ๆ พอดีสวนอยู่ในหมู่บ้านแม่เนาะ ถ้าเป๋นสวนนอกนี่มีอะ คนนอกนี่นะ นี่เปิ้นฮู้จักกั๋น ปลูกมาก็หลายปี๋แล้ว ตั้งแต่ลูกยังน้อยๆ กั๋นอยู่ <laughs> นี่ลูกเป๋นหนุ่มกั๋นหมดละ เผ็ด เขือหวานหวาน ชอบสวนของน้องคนนึ่งอะ ตี้เปิ้นเป๋นช่องแม่ปอปลานะ ขยันแล้วก็เก่ง ปลูกอะหยังนี่ โอ้ย ตั๋วน้อยๆ งามๆ แต่ว่าขยันเก่ง <laughs> เป๋นผู้หญิงตี้เก่งตี้แกร่งมาก เก่งกว่าผู้ชายอีกนะ ดูแล้ว ไป อิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้เข้ามาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นทุกๆ วันนะเจ้า ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า